ใช่ครับ
เทศบาลเมืองศรีราชาได้จัดโครงการอบรมความปลอดภัยตามหลักสุขาภิบาลด้านอาหาร ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 เทศบาลเมืองศรีราชา นายประพัฒน์เจริญสันติสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เป็นประธานครับเปิดโครงการอบรมความปลอดภัยตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ซึ่งจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ประชาชนต้องเร่งรีบครับก็ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมซื้ออาหารปรุงสำเร็จจากร้านค้าร้านสะดวกซื้อ หรืออาจจะรับประทานอาหารตามร้านอาหาร ถ้าหากอาหารที่ซื้อมาเนี่ยไม่สะอาดและไม่ปลอดภัย
ครับ
ก็จะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค ทั้งนี้ครับกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหาร พ.ศ. 2561 ก็กำหนดให้ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารต้องผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์ ซึ่งก็จะมีผลในการพิจารณาออกใบอนุญาตสถานที่จำหน่ายอาหาร
ครับ
และสถานที่สะสมอาหารกับผู้ประกอบการด้วยครับ ก็เลยได้มีการจัดอบรมให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร ในหลักสูตรผู้ประกอบกิจการจำนวน 50 คน
ครับ
ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องการสุขาภิบาลอาหาร แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้อย่างถูกวิธี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปรุงอาหารให้ถูกต้องและถูกสุขลักษณะ
ครับ
แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ
Clean Food Good Taste ด้วยครับนี่